แล้วทำอะไรอยู่ครับตอนนี้เก็บของเสร็จหรือยัง
ตอนนี้กำลังทำงานอยู่
ทำงานโอ้โหขยันขนาดนั้นนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือนะครับ
ค่ะ สวยเลยเห็นบ่เห็นบ่เจ็ดอีหยังแหละ
อยากดูของของของรักของกระแตครับ อยากดูของรักของกระแต
ของของเราของกระแตนะคะ กัดโฟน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 
สะสมการ์ดโฟนด้วยนะ
สะสมมาตั้งแต่ปีไหนแล้วครับ
ตั้งแต่ปีหนึ่งค่ะ
ตั้งแต่เกิดตั้งแต่
อุ้ยน้ำมันเลยอ้อยอ้ายอ้าย
อยู่ที่ห้องหมดแล้ว
ไปได้แล้ว
จะไปจะไปประจานนะครับ
อุ้ยมาทำอะไรนี่ก็เป็นคน
ตอนนี้ครับทำอะไรครับไปครับไปไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วลายหนึ่งครับไปแล้วลายหนึ่ง
มา มาน่ะ ให้มันแนวหนึ่ง
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็โอ้อันนี้ห้องห้าหนึ่งห้านะครับห้าหนึ่งห้าโอ้โหรู้สึกว่า
อันนี้ห้องคนเก่งใช่ไหมครับ
เกียรตินิยมหลายคนนะครับ ห้องนี้
ห้องนี้ค่าเข้าให้สิบสองบาทครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์